ครับตามติดชีวิตนะครับ EP นี้นะครับเราจะไปหลายที่แล้วครับเริ่มจาก ไปตาม เด็กมีปัญหาผลการเรียนศูนย์รอก่อนนะที่แม่ภูแล้วเราก็จะไป
อาทิตย์คนเร็ว
อ้าวว่าทำไมเนี่ย แล้วก็ไปต่อที่แม่ตะวอนะครับไปนอนค้างบ้านลูกศิษย์เก่าผมเขาชวนผมหลายรอบแล้วตั้งแต่แต่งงานก็ไม่ไปเลยมีลูก2 คนไปแล้วนะครับแล้ววันรุ่งขึ้นเราก็จะไปเยี่ยมบ้านนักเรียนที่แม่ลอทะนะครับสุดกันดารและทางหันโหด แล้วก็สุดท้ายไปจบที่แม่วะหลวงไปงานแต่งรุ่นน้องนี่ครูโรงเรียนชุมชนนะครับแล้วก็ไปค้างบ้านลูกศิษย์เหมือนกันเขาก็รอผมมานานแต่โควิดแล้วอันนี้นานมากตั้งแต่ปี63รับปากเขาไว้4 ปีแล้วเพิ่งจะ5 ปีแล้วเพิ่งจะได้ไปเดี๋ยวไปดูครับเส้นทางจะเป็นยังไงครับติดตาม ได้ครับ EP ที่96แล้วเย้
Let's go.
โอ้หน้าดำน้ำมนต์หน้าดำที่บ้านคุณอาทิตย์แล้วเด็กมีปัญหาของเรา ศูนย์รอ จะบอกพ่อกับแม่ไม่ได้นะให้เขาบอกพ่อแม่ไปแล้วไม่รู้พ่อแม่เขาอยู่รอหรือเปล่าเนี่ยจะมาเสียเที่ยว ใครเนี่ยน้องสาวใครเนี่ย จ้าเอ๋ น้ำมนต์ นี่เอาน้ำมนต์เอาไว้น้ำมนต์นี่อันนี้คืออะไรครับนี่
มัน
รับดิ ไม่เอาเก็บไว้ก่อน
เอา
อะไรชอบกินมัน
เรือชอบกินเหรออ้าว จะไปโหน้ำ
เออเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ฝากแม่อนุญาต
ผู้ทรงมันแบบอยู่มัน
นี่ครับเขาเอามันมาให้เรากินนะครับเนี่ย ใหญ่ไหม
โอ้โห
อันนี้อันเล็กเนี่ยดูอันใหญ่ทีเนี่ยโอ้โหเทียบกับหน้าผมเนี่ย โอ้น้ำตาไหลเลย เป๊ปซี่ผสม
ซิกุ
สารเคมี เนี่ยครับตอนนี้อาทิตย์เนาะเดิมเขาของเขามีอยู่9 ตัว 10 ตัว แล้วล่าสุดที่ วิชาการให้มามันเหลือ6 ตัวเนี่ย6 ตัวเนี่ยครับของอาทิตย์เนี่ย
เหลือหกตัว
1 2 3 4 5 6ล่าสุดอาทิตย์ที่ผ่านมาอาทิตย์เนี้ย เขาได้ไป1 ตัวภาษาพม่าพอเขาจะเหลือ5 ตัว1 2 3 4 5ซึ่ง5 ตัวเนี้ยเขาติดตอนม.6 หมดเลย
อืม
ติดของเทอมที่แล้วหมดเลย เนี่ยทั้งหมดเท่านี้อันนี้เขาแก้หมดแล้วเหลือ1 2 3 4 5 คน
เหลือห้าตัว
อาทิตย์ติดเยอะเป็นอันดับ2ของห้องอ่ะ
อืม
จำนวนที่ติดมากที่สุด อันดับ2ของห้องอ่ะ แล้วกลับบ้านมันมามันทำอะไร
ตอนนี้ก็มา ชอบเที่ยวเยอะเลย
ก็เนี่ย
อืม
มันต้องทำงานถ้าไม่ทำงานมันก็ไม่เสร็จนะพ่อ
โอโอเล ล่าละพลุ
有过来了，对送啊，开了哎老碰嘛了就过的，
ตีสุด
บอกความจริงวันเนี้ยอยากจะมาพร้อมอาทิตย์แต่พอดีว่าติดต้องไปแม่ตะวอด้วยไงก็เลยต้องมารออาทิตย์ไม่ได้เพราะอาทิตย์ก็ไปรถรับส่งถูกต้องไหม
马车个是老边是。
โอเลสุ
เพราะงั้นกว่าจะมาก็ออกถึงนู่นวันเกือบ5 โมงอ่ะงั้นครูจะไปถึงแม่ตะวอค่ำแล้วครูต้องไปต่อแม่ตะวออีกไปเยี่ยมบ้านแม่ตะวออีกเลยไม่ทันเนาะเรามาคุยกันก่อน ตอนเนี้ยอยู่ที่บ้านต้องคอยดูให้เขาแก้งานได้งานหรือยังแก้หรือยัง ถ้าที่บ้านไม่ช่วยโรงเรียนก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกันเพราะโรงเรียนก็ช่วยได้แค่ เนี่ยดูไปปล้นบ้านเขามานิสัยไม่ดีเนี่ยไอ้รัฐเอาทุกอย่าง เอาเลยครับเราเสร็จจากบ้านน้องอาทิตย์แล้วครับที่เราติดตามผลการเรียนของนักเรียนนะครับ อ่ะเมื่อกี้แม่ที่ถามน้องผมว่าไงนะ
รู้สึกพัก
กิ๊กเก่าว่ากิ๊กเก่าเพิ่งรู้เนี่ยเขากิ๊กกันถึงว่าอารมณ์ดีอยากไปโอ้ เห็นไหมเนี่ยเอาจีเจมาดูด้วยกันเนี่ยเข้าเฟรมก่อน
3 2 1ถ่ายวิดีโอนะคะ
ดูเด็กๆด้วยเด็กๆด้วย
แล้วยิ้มลูกยิ้มกล้องเร็วลูกเร็ว
นี่ไม่ต้องบังนี่แหละโอเคเด็กๆเนี่ย นี่ผมมาเยี่ยมบ้านลูกศิษย์ผมแล้วไม่ได้เจอตั้งแต่เจเจแต่งงานอ่ะตอนนี้ลูกสาวเจเจตัวเท่านี้แล้วอ่ะ เนี่ยพ่อทำกับแกงไก่กินด้วยนี่ทุกคน แกงไก่นี่
ลูกหมาให้
มา โอเคตอนนี้ผมกับชินพงศ์นะครับ เราจะเดินทางออกจากแม่ตะวอไปที่ลอทะแล้วนะครับไปเยี่ยมบ้านของน้องปัสุดานะครับ เส้นทางมีแต่ฝุ่นเขาบอกมีแต่ฝุ่น เราเตรียมหน้ากากแล้ว
แต่มีฝุ่นครับผมไป
ผมเตรียมอุปกรณ์เครื่องผมแล้วนี่ เสื้อป้องกันฝุ่น แล้วก็อะไรนะ
อะไรครับ
ให้ไอ้น้ำมนต์กับไอรัตเฝ้ารถรออยู่ที่นี่เดี๋ยวเขากลับมารับไปแม่วัดต่อเดี๋ยวดูเส้นทางเป็นไงผมจะถ่ายให้ดูนะครับนี่ ตรงนี้มาดูนี่ครับมีวัวครับวัวใครก็ไม่รู้ครับเฮ้ยมันมีลูกมันขวิดไอ้เหี้ยมันดุ ดุเว้ยมันมีลูกอ่ะ เอาไปบีบมันเดี๋ยวมันชนเราแล้วชิบหาย ดีครับโอ้ผมมาแล้วเฮ้ยมาได้มาถึงตรงนี้แล้วเย้ นี่ ผมตอนนี้ผม ถึงแม่อะไรนะ แม่ปอท้าแล้วครับไอ้คงศักดิ์หลอกบอกจากแม่ตื่นถึงแม่ลอทะ5 กิโลแม่ง50 โลแล้วมั้งผมว่า เหลือเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย โอ้โหใครที่เป็นไส้เลื่อนอย่างผมไม่สมควรจะมานะ ก็ดึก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 เนี่ยไส้เลื่อนกำเริบแล้วขาแข้งตะคริวจะกินขาหมดแล้ว โอ้โหดูเส้นทางครับนี่ครับนี่เด็กๆน้อยเด็กน้อยมานี่เด็กน้อยกินขนมไหม กินขนมไหมลูก นี่มีเด็กน้อยด้วยนะครับ ศรีนพงศ์ถามเด็กนี่กินขนมไหม เอาเปล่าเอาขนมเปล่า ได้เดี๋ยวลูกพี่จะเลี้ยงจ่ายนี่ไหม มาเอา สี่คนเนี่ย3 คนไอ้ตัวเล็กมา สี่คนเอา
ไว้แล้วก็
อ่ะนี่เอาลูกผมจ่ายเงินให้มา เรียนหนังสือกันหรือเปล่าเนี่ย เรียนเหรอ ขยันเรียนนะจะได้เก่งๆพอไหมเนี่ยเอาขนมมีน้ำไหม น้ำหวานด้วยเอาน้ำหวานมา
นี่มีสองสามคน
นี่ก็ ไหน
ใครเล่นมั้งใครเล่น
นี่กูจะเลี้ยงนม วันนี้ลูกเอาเปล่า ผมพอดีอ่ะวันนี้ลูก น้ำนี่ แกะไปแบ่งเด็กๆพี่ธง แกะให้น้อง
แม่ว่าหลวง
อ๋อไปแม่วะหลวง อันนี้มาจากแม่ต้านนะเนี่ยผมอ่ะ มาเยี่ยมบ้านที่แม่ปอทะเนี่ยมีลูกศิษย์ไปเรียนที่ทสวอ่ะ โอ้โหหลอกผมว่า5 กิโล โอ้โห5 กิโลอะไรโคตรไกลเลย
แม่รอท้าไม่ใช่เหรอ
มันบอก5 กิโลมันบอกครูอะจาก เนี่ยไปจากแม่ตื่นไปแม่รอท่าที่ไหนได้โคตรไกลอิ่มหรือเปล่าไม่อิ่มมาเอาใหม่ เดี๋ยวกูขอนั่งพักตรงนี้แป๊บหนึ่งก่อน ไปแล้วเหนื่อยมาก โชคดีมีร้านขายของนะ มีที่เราพักเหมือนเซ็ตชีวิต
สีลม
เนี่ย เขาบอกเดี๋ยวเขาบอกจากนี่ไปอีกประมาณ4 กิโลกว่าหรือ5 กิโลเนี่ย เดินทางมาจากเมื่อเช้าออกจากนู่นประมาณ 6:40 นี่ 7 โมงจะ 8 โมงแล้วครับ เพิ่งถึง ยังไม่ถึงเลยนะ แม่งบอก5 กิโล5 กิโลอะไรของมันวะเนี่ย5 ชั่วโมงมั้ง นี่ผมมาถึงแล้วครับ แม่รอทะ นี่ไงไอเสื้อดำนี่ไง5 กิโล5 กิโล5 ชั่วโมงดิ โอ้โห ขาแข้งสั่นหมดแล้ว นี่ครับคงศักดิ์ครับบอกว่า5 กิโลครับน้ำตาจะไหล มั่วไม่คงศักดิ์5 กิโลหายโคตรไกล โอ้ เนี่ยของเราครับนี่หลังนี้ครับ บ้านน้องปสุดา นะครับปสุดา ปสุดา แม่อยู่ไหมเนี่ย แล้วใครอยู่บ้าน พอดีเลยโอ้กูจะมาถึง ไอ้คงศักดิ์บอก5 กิโล บ้าบอจริง ใกล้จะแย่แล้วครัว
ไป
ถึงแล้วครับทุกคน สายมันจด ปสุดาอย่างนี้นี่ครัวเป็นอย่างนี้นะครับทุกที่ครัวจะมาอยู่ในบ้านนะครับที่เนี่ยก่อไฟกันบนบ้าน แล้วบอกสิบอกว่าครูไอ้คงศักดิ์แปล
มันต้องเปลี่ยน
บอกว่าครูมาเยี่ยมบ้าน
ไอ้เหี้ยไอ้กวนฮิ ไอ้กวน ฮิ
แล้วก็ปัจจุบันที่เรียนจบเนี่ยจะเรียนต่อไหม
ไอ้เหี้ยน้องแต่ทอดจุดได้ไอ้เล็ดไอ้ทอดต่อจุดเนี่ย
งามมาจากใจ
แต่ตึกเลยว่าบ้าจากยาหรอ
ให้มึงแปลเป็นไทย มึงแปลกะเหรี่ยงเป็นกะเหรี่ยง
เขาบอก
แล้วใครจะรู้เรื่องวะถามหน่อยแปลเป็นไทยดิ
แม่พอสุดาบอกว่า ต้องถาม พอสุดาเอง
อ๋อแล้วปัจจุบันไปสมัครหรือยังอ่ะ
ยังค่ะ
จะสมัครอะไรอ่ะ
จะไปเป็นผู้ช่วยพยาบาลค่ะ
ผู้ช่วยแก้ว
ครูมันดีค่ะที่พี่จะที่ไปอยู่นี่ค่ะ
กูปวดหัวนะกูปวดหัวจันทิพย์ไหนวะ
จะที่บ้านนาเจริญนี่ค่ะ
อ๋อจันทิพย์น้องรักครูนะ
ใช่ค่ะ
นาวิน
รู้แล้วจันทิพย์น้องรักครูอะใช่ไหมดีก็ไปต่อพยาบาลได้ถ้าเกิดขยันนะ แล้วน้องนี่จะไปเรียนไหมเนี่ย
เรียนค่ะ
เรียนปออะไรไอ้หนูเรียนปออะไรลูก
ก่อนโน้ไปเลย
อนุบาล
ยังเอาอยู่อนุบาลอยู่เหรอ โอ้ยดูดิท้องไส้ปั่นป่วนเลยเนี่ยบ้านยังไงครับ มาดูว่าเป็นยังไงมาดิครับ
นะครับ
เออ
บอกว่าขอบคุณครับขอให้ชีวิตที่ดีครับ
ขอบคุณมากครับ อ่ะไป
อันนี้ขนมอะไรคาราวาเหรอ นี่กินโค้งเอาเปล่า เอาไปละกล่อง กล่องละเท่าไหร่ กล่องละเท่าไหร่ อ่ะเอาสองกล่องอย่างละกล่อง นี่กล่องนี่กล่องลองดูดิ
ไปแล้วครับ ผมมาถึงแล้วครับ มาได้จะพักครับ นี่ครับ มีลำธารด้วย มีห้วยครับผ่านหน้าบ้านพอดีครับเนี่ย นี่ครับตอนนี้ผมมาถึงบ้าน เสียโคก กับนฤมลแล้วครับลูกศิษย์เก่าผมเอง หวานชื่นบอกไว้แล้วไม่รู้มีใครอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็อยู่ตรงนี้แหละครับเนี่ย กางเต็นท์นอนตรงนี้เลยครับเนี่ยลานกางเต็นท์เนี่ยสบายเลย นี่ <coughs> เดี๋ยวเราจะเดินไปบ้านงานครับ รอสัตว์ประหลาดสองตัวนี้มันเดินช้าเหลือเกิน ดูดิสัตว์ประหลาดเดินช้า ไปเลยครับผมบ้านงาน นะ กระโปรงผมเริ่มมีประโยชน์แล้วครับ
แลกกับเกณฑ์นะ มีโซดาสิงห์ด้วย มีโซดา เอาอะไร มีโซดาสิงห์ด้วย
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ ผมมางานแล้วเนี่ย ชวนเขาเตรียมงานซะหน่อยเนี่ยเป็นคนดีแล้วชีวิตผมนี่โคตรเป็นคนโคตรดีอ่ะ คนดีไม่มีใครเอาไง ผมจะเดินไปดูให้เขาทำหมูกันนะครับ เขาจะต้องประเพณีเขาต้องฆ่าหมูครับแล้วช่วยกันทำหมูนะ นี่ ขอดูทำหมูหน่อย นี่ สวัสดีครับ ขออนุญาต นี่
ในห้อยครับในห้อย
ฮะเป็นนายน้อยเหรอ โอ้โหไม่ธรรมดาว่ะ เนี่ยเขาจะต้องฆ่าหมูเป็นประเพณีนะครับ
ซอยจูสักคำไหมครับ
กี่ตัวกี่ตัว ตัวเดียว นี่ทำข้าวหมูครับ
หมูไม่ใช่นะเนี่ยหมูนะ
เอาวัวเหรอ อ๋ออันนี้วัวหมูอยู่ข้างนู้นเนาะ เขาจะช่วยกันทำนะมีทั้งหมูทั้งวัวครับ ไม่แค่ขาวไม่ใช่หมูวัวนะนี่เขาช่วยกันทำนี่ นี่ครับบรรยากาศ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้มีไฟฟ้าแล้วผมมาตั้งแต่เมื่อก่อนไม่มีไฟฟ้าสัญญาณก็ไม่มี เจริญขึ้นเยอะแล้ว นี่ มีวัวด้วยเดี๋ยวหมูอยู่ตรงนู้นเห็นเขามา4 ตัว จะเสร็จแล้วครับ นี่เดี๋ยวคุณพ่อ ครับเดี๋ยวคุณพ่อจะพาผมไปหา คนที่เขาเคยทำมากับพ่อผมนะครับ ไม่ได้มานานมากแล้วน่าจะ 5-6 ปีอะไม่เจอกันเลย เดี๋ยวคุณพ่อจะพาผมไป
ชื่ออะไรไมโย เคยสมัยพ่อผมมาทำถนนแถวนี้ เขาทำกัน
เคยทำงานด้วยกับพ่อเนาะ กับพ่อผมนะ นี่เนี่ยเมื่อก่อนทำถนนด้วยกัน นานๆไม่เจอผมไม่ได้มา 5-6 ปีแล้วอ่ะ ได้เจอกัน มาเยี่ยมเขาเยี่ยมเยียนกันเนาะ เมื่อก่อนทำงานอยู่กับพ่อผมเหมือนกัน นี่ ลุงก็เบื่อ ใช่ไหม ใช่ดิจำผมได้ไหมเมื่อก่อนยังเจอกันที่เนี่ยครับ เนี่ยเคยเมื่อก่อนทำงานอยู่กับพ่อผม ทำถนนด้วยกัน พอดีมาแล้ววันนี้มางานแต่งครับพอดีมางานแต่งก็เลยแวะมาเที่ยวหา พอดีพ่อบอกว่ายังอยู่ตรงนี้แวะมาเที่ยวไหมมาเลย นี่ เอา เดี๋ยวผมก็จะต้องไปกินกับทุกคนนะครับขอแค่นี้ครับเอาแกงเนื้อมาเสิร์ฟแล้วเนี่ยแกงเนื้อนี่ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็พอแค่นี้นะครับทุกคน นี่มีสตรอเบอรี่ด้วยชิบหายแดกกันแล้วแกกระเหล้าด้วยสตรอเบอรี่นี่ กิ๊กนี่อาร์ตนี่เหมียว ไป
นี่นะคะคือประเพณีของชาวกะเหรี่ยงนะคะ
นี่มานี่มานี่
ถ้าเกิดจะแต่งงานจะ
เหลือเท่าไหร่
กันนะคะ
เหลือแค่ขวดนู่นชิบหายแล้วขวดเยอะเกิน โอ้ นี่
ขาด้วยเฮียขาด้วย
มาเอาอีก
โอ้ เอาอีกเหรอ
รอกิ๊ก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 กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก กิ๊กกุ๊กวายเหี้ยคนเรา เอาเจ็ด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 ยังเจ็ดยัง เอาแล้วโอเคโอเคไอ้เหมียวเหมียวเหมียว
โอ้ยเร็ว เร็วเขาเหรอ
อันนี้เป็นประเพณีของเขาอ่ะเราต้องกินเนี่ย ไม่ทันแล้ว มา เดี๋ยวไป เนี่ยตามมาเนี่ย กูเองเดี๋ยวกูรับผิดชอบให้ เฮ้ยเดี๋ยวเอาเหมียวเหรอเอาเหมียวเอาเหมียวนี่
เอาแล
เนี่ย้ด้วย
ว เดี๋ยวเมียว
ตัวนี้เว้ยนี่พวกเราเนี่ย
แป๊บนึงเมียวแป๊บนึงนะ เมียวเมียว
เอา
เป็นยังไงคะ เมียวค่ะเลยค่ะ
เอาหมดยังเนี่ย
เหลือแก้วนึงเมียว
สำหรับทริป ที่เราไปที่ไหนมาบ้างนะ แม่ภูแม่ตะวอแม่ลอทะแล้วก็มาจบที่แม่วะนะครับเดี๋ยวผมจะไปร่วมงานแต่งนะครับแล้วผมก็จะเดินทางกลับไปแม่ต้านเหมือนเดิมวันนี้ จบคลิปไปเท่านี้นะครับ เนี่ย แล้วก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับใน YouTube นี่น้องพงศักดิ์สมาชิกใหม่